นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักมัจจุราช ตอนที่ 16 ความมึนจากไวน์ทำให้ตุ๊กตาขาดความยั้งคิด เธออยากหนีไปจากผู้ชายที่เธอรักเหลือเกิน เพราะเขาและเธอช่างแตกต่างกันมากมายนัก และด้วยเพราะความแตกต่างนั้น มันทำให้เธอเดือดร้อน ขับที่อยู่ได้แต่ขับใจอยู่ยากเหลือเกิน ไหนจะคนของเขา คู่หมายของเขา เธอเทียบอะไรไม่ได้สักอย่าง ความเจ็บและความน้อยใจทำให้เธอเผลอพูดออกมา เพราะคิดว่า วาริณีเดินตามเธอมาแต่อันที่จริงนั้นคือเขา ความจริงฉันมีเรื่องจะเล่าให้แกฟังตั้งมากมายเลยนะยินี แต่ฉันเล่าไม่ได้ อัลเฟรดขมวดคิ้ว เดินตามตุ๊กตากระเบื้องของเขาที่เซไปเซมาเหมือนแม่ปู จุดหมายปลายทางคือทะเลที่ค่อนข้างมืดมิด และลมที่เริ่มรุนแรงมากขึ้น เธอเดินลงทะเลไปเรื่อยๆ น้ำตาแห่งความน้อยใจเริ่มหยดแมะแมะ ฉันอยากหนี หนีไปให้ไกลๆ แต่มัจจุราชใจร้ายก็ยังตามมาหลอกหลอนฉัน เธอสะอื้นนิดๆ น้ำตาเริ่มหยาดลงมาตามแก้ม เธอปาดมันทิ้งไปแล้วทิ้งตัวลงนั่งจนน้ำทะเลสาดซัด ร่างบอบบางเปียกปอน เธอเอาแต่นั่งกอดเข่าจนอัลเฟรดต้องขยับเข้ามาใกล้ ดูเหมือนเธอจะมีเรื่องอึดอัดและเขาไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร เขาขยับลงมาเพื่อดึงแขนของเธอ กลับเถอะอากาศมันเย็นเดี๋ยวไม่สบาย น้ำเสียงทุ้มนุ่มเอ่ยขึ้น และเมื่อตุ๊กตาเงยหน้ามองเขาเธอก็ต้องตกใจ และเขาก็ด้วย ที่เห็นเธอร้องไห้ ร้องไห้ทำไม เขาเอ่ยปากถามแต่คนน้อยใจไม่คิดจะตอบ เธอผลักเขาออกให้ห่างจากเธอให้มากที่สุด ส่งเสียงสะอื้นที่เต็มไปด้วยความน้อยใจ เจ้านายมีอะไรให้ฉันรับใช้หรอคะ ถึงได้ตามมาหลอกหลอนฉันถึงที่นี่ เธอถามอย่างประชดประชัน มือหนายังคงบีบต้นแขนของเธอและมองเธอเหมือนด้วยความงุนงง เธอเป็นอะไรไป ตุ๊กตาเชิดหน้าใส่เขา คนต่ำต้อยอย่างฉันจะเป็นอะไรได้แล้วคะ เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะค่ะ เธอบอกไปอย่างเหลืออด และมันทำให้อัลเฟรดโมโหที่จู่ๆเธอก็ออกปากไล่ เธอขับไล่สายส่งเขา ทั้งที่เขาคอยเป็นห่วงถึงขนาดให้คนเฝ้าตามติดจนรู้ว่าเธอมาพักผ่อนถึงที่นี่ เขาก็ยังหาโอกาสติดตามมาจนได้ แม้ว่างานของเขาจะมีมากมาย เธอเป็นอะไรของเธอบอกฉันมาสิ เธอยิ้มเยาะให้ตัวเองก่อนจะผลักเขา มีค่ะ มีแน่ เธอจิ้มอกของเขาด้วยนิ้วชี้ ปัญหาของฉันก็คือคุณ ได้โปรดออกไปจากชีวิตของฉันสักทีได้ไหมคะ ทิ้งฉันเอาไว้ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอีก เธอเงยหน้าสบตาเขายังไม่ยอมแพ้ น้ำตาแห่งความน้อยใจหยดแล้วหยดเล่า หล่นลงอาบแก้ม เขาจ้องใบหน้าที่แสดงความเศร้านั้นอย่างไม่เข้าใจ และไม่ชอบใจ ที่เขากลายเป็นสิ่งที่เธอผลักไส รังเกียจเขาอย่างกับไส้เดือนกิ้งกือ จากทีแรกที่เขาอยากกอดปลอบ กลายเป็นเคืองขุ่น เขาอุ้มเธอ กลับขึ้นฝั่งขณะที่สาวน้อยกรีดร้องและทุบตีเขาพัลวันไม่ยอมแพ้ ส่งผลให้เขาต้องวางเธอลงบนพื้นทราย ปล่อย ปล่อยฉันนะ เธอทำท่าจะวิ่งหนีแต่มีหรือที่เขาจะยอม เป็นอะไรตุ๊กตาใครทำอะไรเธอหึ บอกฉันมาสิ เธอไม่คิดจะฟังเขาด้วยซ้ำ เธอเอาแต่ทุบอกเขาและทำท่าจะหนีเพียงอย่างเดียว คนมีเลือดเนื้อจึงกอดรัดร่างบอบบางเอาไว้ และเขาก็ปวดจูบเธออย่างเอาเป็นเอาตาย คนเมาเองก็ไม่ยอมแพ้ เขาจูบเธอก็จะกัด พอถูกกัด เขาก็สะดุ้งเฮือกก่อนจะเงยหน้ามองเธอไม่อยากจะเชื่อ สาวน้อยแสนพยศ ตุ๊กตาจะมากไปแล้วนะ เขาคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว คุณต่างหากจะมากเกินไปแล้วนะ เธอตวาดใส่เขายังไม่ยอมแพ้ เธอให้สัญญากับตัวเองว่าเธอจะไม่ยอมให้เขามาทำตามใจของตัวเองอีก เธอบิดตัวหนีอย่างสุดฤทธิ์ เขาจึงจำเป็นต้องปล่อย ผลสุดท้ายการยื้อยุดจึงจบลงที่ร่างบอบบางเซถลาลงคลุกทราย เธอหมดแรงร้องไห้อย่างหมดท่า อัลเฟรดถอนหายใจออกมา เขาขมวดคิ้วมองเธอที่เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ไหน มีอะไร เล่าให้ฉันฟังสิ นอกจากเธอจะไม่เล่าแล้ว เธอยังผลักเขาออกไปอีกด้วย ก่อนที่เธอจะบ่นงึมงำราวกับไม่ใช่ตัวของตัวเอง เธอพยายามจะลุกขึ้นแล้ว แต่ก็ยังโซซัสโซเซ สรุปสุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหว คนเมาหมดท่า ล้มตัวลงบนพื้นทราย สายตามองท้องฟ้าที่มืดมิด ก่อนจะค่อยๆหลับตาลงช้าๆ และปล่อยให้คนที่ยืนเท้าสะเอวมอง ต้องก้มลงอุ้มเธอไปถึงที่บ้านพัก ส่วนคนที่เป็นห่วงเพื่อนก็ได้แต่ชะโงกมองด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ตุ๊กตาไม่เคยดื่มจัด และเธอไม่เคยลงเล่นน้ำทะเลในตอนดึกๆเช่นนี้ นี่ เมื่อไหร่คุณอัลเฟรดจะพาเพื่อนฉันกลับมาสักที วาริณีเอ่ยถามเลขาหน้ายักษ์ พลางชะโงกมองคอยาวออกไปถึงนอกบ้าน เพราะอาหารทะเลถูกสวาปามจนเกลี้ยงแล้ว แต่ก็ยังต้องสั่งมาเพิ่มเพราะผู้ชายตัวโตๆอีก3คนที่ยังไม่อิ่ม คุณไม่ต้องเป็นห่วงคุณตุ๊กตาหรอกนะ ห่วงตัวเองเถอะ หัวก็ปูด ข้อเท้าก็บวม ซุ่มซ่ามซะไม่มีละ คนร่างยักษ์บ่น มันทำให้วาริณีถึงกับกัดริมฝีปากแน่น มาว่าฉันทำไมยะ ฉันก็แค่ห่วงเพื่อนของฉันเท่านั้น เขายิ้มนิดๆ ก่อนจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินมาแต่ไกล พอเห็นใกล้ๆจึงรู้ว่าเจ้านายของเขากำลังอุ้มหญิงสาวที่หลับอยู่มาถึง จึงรีบเปิดประตูรับ วาริณีแทบจะถลาเข้าไปหาเพื่อน เกิดอะไรขึ้นหรอคะ เยตุ๊กตาเป็นอะไร อัลเฟรดไม่ยอมตอบแต่เขากลับเอ่ยปากถามขึ้นมาเสียแทน ห้องของตุ๊กตาอยู่ห้องไหนครับ วาริณีชี้นิ้วไปทางขวา สิงห์จึงรีบ เดินนำไปเปิดประตูให้เจ้านายหนุ่ม ขณะที่วาริณีพยายามจะลุกขึ้น เพื่อที่จะเข้าไปดูอาการของเพื่อน แต่สิงห์กลับรั้งร่างเธอเอาไว้ และเขาก็เปิดประตู อีกบาน ซึ่งน่าจะเป็นห้องของเธอ ก่อนที่เขาจะก้มลงอุ้มเธอเข้าไปอีกห้องทันที ปล่อยฉันนะตาบ้า ฉันจะไปดูเพื่อนฉัน เธอออกแรงทุบตีเลขาหน้ายักษ์ แต่เขากลับไม่สะดุ้งสะเทือนแม้เพียงสักนิด เขาดูแลกันได้นะ เขาดูแลกันมานานแล้วด้วย พูดเพียงแค่นั้นก็ปิดปากเงียบ ส่วนคนฟังได้แต่ทึ่ง คุณว่าไงนะ สิงห์ถอนใจออกมา เอาเถอะน่าคุณตุ๊กตาน่ะ อยู่กับคุณเฟรด ปลอดภัยที่สุดแล้ว คุณต่างหากต้องการอะไรไหม ผมจะได้จัดการให้ ไม่ เธอกอดอกแล้วสะบัดเสียงแหวใส่เขา ชนิดไม่ยอมแพ้จนสิงแสบแก้วหู เขาสะบัดออกมาอย่างคนเสียอาการ เมื่อเธอยังพยายามจะออกไปจากห้องอีก จนล้มลงมาบนตัวของเขา และเมื่อทั้งคู่ล้มใส่กันด้วยความไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง หญิงสาวก็ต้องตกใจ เมื่อจู่ๆริมฝีปากนุ่มๆ แปะอยู่บนริมฝีปากของคนตัวโตที่อยู่ใต้ร่างของเธอ สาวน้อยตาโตเท่าไข่ห่าน เธอรีบลนลานลุกจากร่างของเขา แต่เขากลับยิ้มกริ่ม และวิสากอดรัดร่างเล็กที่อวบนุ่มเอาไว้ และตั้งใจปิดปากที่ช่างโวยวายนั้นด้วยริมฝีปากของเขาเสียแทน จบแล้วนะคะ เล่ห์รักมัจจุราชตอนที่ 16 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะคุณรักษาสวัสดีค่ะ